ถูกใจจากคุณรณวัฒน์ด้วยนะ อ้อยจบล่างเหรอ
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
อาจจะแลกก็ไม่บอก ยังไม่ได้รองเท้าเลยเดินช้าหน่อย ตัวตึงสวัสดีครับผม อ่ะ ลูดมันซะเลยเนี่ย อ่ะ ถ้ามันตายยากนะ <laughs> ลูดซะเลย ดึงมาเพื่อน <coughs> เออไม่โดนนะฮะ <coughs>
ป้อมเลนกลางของเรา
ตันโดน ตันโดน ลูดไปหนึ่งกลุ่มได้แค่นั้นแหละ
skill 2
เอ้ย วิ่งไปปิดมวยกันเรา มวยเอลขวา มวยเอลขวา
Abyssal Dragon
มวยมาละ นี่ฉันได้เป็นแท้งอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมแก๊กมันอยู่ไหนวะเนี่ย ระวังอ้อยมาปิด อ้อยอ้อยอ้อยตรงอ้อยอ่ะ แก๊ก โอ้โห ดูแก๊กยืนหลังอีกแล้ว ตั้งแต่ตาล่าตาที่แล้วแหละ แก๊กไม่เอาอะไรเลยอ่ะ แก๊กยืนแอบในพุ่มด้วย ยืนหลังให้พอยืนในพุ่มด้วย แก๊กเราไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเรา
แก๊กเดินแอบจัดเลยช็อตเมื่อกี้แบบ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
เห็นอยู่คาตาเลยอ่ะ ไม่เล่นนะ ไม่เล่นนะ ใจเย็นเด้อ ดูจากสภาพแก๊กแล้ว ไม่น่าไว้ใจเลย
ต้องการกำลังเสริม
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
โอ้ย เอ้า ต่อยโดนด้วย กำลังจามอยู่พี่ชาย
ป้อมเลนกลางของเรา
ผมรีเลือดก่อน
โจมตี
กำลังจามอยู่เลยแป๊บนึงดิ อ๋อ มีนะโรมใช่ไหม เป็นโมทอส offlane ขอบคุณอาจารย์รัวๆด้วยนะครับ จากคุณรณวิทย์นะ โอ้ 1,000 ถูกใจ ขอบคุณครับ 1,300 ถูกใจนะ
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้
600-700 ถูกใจเลยขอบคุณครับ อายาเดอะแบก เอ้ย เกือบได้หมด
โหดเกิน
<coughs> ผมกำลังคานอยู่เลย
อย่าเข้ามานะ
โอ้โหถ้าผมมีรองเท้านะทันนะเนี่ย ฝียัดหน้าเลยเนี่ย ไม่ทันเว้ย
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยนะครับ จากคุณรณวิทย์ด้วยนะ มังกรได้ไหมจ๊ะ โอ้ บูรี บูรี ไม่เอามังกรเหรอ มันก็ปล่อยรีฮะ คีเวฟของคอ ห่วงยิ่งกว่าแหวนในก่อน ในเดือนหลอด ทำไมวอลไฮขึ้นไปบนแล้วนะ
ยังไม่พร้อม วอลไฮแนวป้องกันศัตรูหาย
ออฟเล่เป็นโมทอนนะ
creep กำลังถูกส่งออกไป
ตันมวย ตันมวย โดน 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 ดึงโดนไหมเนี่ย ยังไม่เห็นดึงโดนเลยเนี่ย เล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ย เราก็ยืนรอคอมโบอยู่ แล้วพี่แก๊กเราก็ยืนสลังเพื่อนเลย เพื่อนเปิดดัก
โจมตี Dark Slayer
ดึงไม่โดนไม่พอยืนหลังเพื่อนอีกต่างหาก แก๊กสูตรใดนี่ ได้ dark ได้ dark
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ไม่ทัน
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
กำลังไปปิดล่างวิ่งอยู่ เข้านะเข้านะ ผมปิดแวน ตันมีนาตันมีนาโดนโดนโดน มีนาจะตายอะโอเค แก๊กดึงไม่โดนเลยอะเล่น combo กับเขาไม่ได้เลย แอลซ้ายเมด มังกรใหญ่ได้นะ มวยเจ็บ ตันโดนมวย สวย ดึงโดนหมายถึงวันเดอร์นะ ดึงโดน <laughs> ไม่ใช่แก๊กนะ แก๊กดึงเล่นมายังไม่เห็นแก๊กดึงโดนเลย เท่าที่ผมเดินตามมานะ เอ้ามานาหมด <laughs> ตัวใครตัวมันสิครับมานาหมดเนี่ย เติมหน่อยเติมหน่อย ผมเคลียร์ creep อยู่ มัน skill หมดแล้ว อ้อยตายไหมระวังโดนซ้อนนะ ผมรีเลือด มานาหมดเมื่อกี้ กำลังจะตันบล็อกเลย เอ้ย เกือบได้กลางแล้วเชียว คลิปใหม่มานะเล่นกลาง ตอนนี้ก็สอบมากับบังวีนะครับ ผมเล่นเป็นฮายาเตะนะ ผมเล่นเป็นคิกซี่นะครับผม
ดูแลป้อมด้วย
เดี๋ยวพี่แก๊กไปล่าง โอ้ย ผมลืมเดินสายเมาส์ ไม่มีที่คล้องเลย โอเค เดี๋ยว
ป้อมเลน Dark ของเรา
ต้องไปซื้อถ่านแหละ ใช้เมาส์ไร้สายดีกว่าวะ control เกมได้ง่ายกว่ากันเยอะเลย อันนี้ใช้สายแบบเมาส์สายแบบธรรมดาถูกๆอะ่ะ เมื่อก่อน stream ในโทรศัพท์ไง ก็เลยแบบไม่ได้ใช้เมาส์แพง เมาส์แพงแบบ ตันไม่โดน ตันไม่โดน พอขี้เกียจซื้อถ่านไม่ใช่หรอก ใช้เมาส์ไร้สายนานๆ เติมแต่ถ่านเดี๋ยว
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบ
เอ้ามวยเหลือขีดเดียว เอ้า เอ้า เข้ามาทำไมอ่ะ เข้ามาทำไม เมื่อกี้ผมกะลูดคีปแล้วเนี่ย แล้วแบบ เอ้ย ไม่โดนแล้ว ก็เลยบ่น โอ้ย ปืนเหลือขีด เอ้ย มวยเหลือขีดเดียว มวยเขาต่อยแบบ passive อะ เขาจะเคลียร์ creep ให้หมดไง เหลือขีดหนึ่ง creep เราอะ
แน่จริงก็จับ
เราก็เสียดายไปแล้วว่า เอ้ย โผล่มาไม่ทัน มวยเขาเห็นผมแล้วเขาถอยไง ผมก็ เอ้ย ลูดโซนไปเฉยๆอะไรเงี้ย มวยด้านแบบเสียดาย creep ตัวเดียว เหลือขีดหนึ่งไง แป๊บนึงอีกประมาณ5 นาทีก็จบแล้ว 5 นาที 5 นาที เล่นเกมอยู่ ยายชวนกินข้าวแล้วไปรีบจบฮะ กลางสองกลางสอง ไปเราไปรวมล่างดีกว่า รวมกลางรวมกลาง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มวยเอลซ้าย ตันโดนมวย เอ้ามวยแจกแล้วปะเนี่ยทำไมเดินเล่นแปลกๆ เล่นกลางเล่นกลาง ได้ตัดเลือดแล้ว เอ้ยเจอแก๊กแล้ว แก๊กยืนล่างสนานดึงมา เออเนี่ยแหละ รอ combo อยู่ตรงนี้แหละเพื่อน ดูดสวย แต่ skill ผมหมดแล้ว ลำสวย ฟิกลำ ขอแค่นั้นแหละเพื่อน เล่นตั้งนานแล้ว combo เราเนี่ย ตันโดนแวน ระวังอ้อย รูดอยู่ โอ้โห เล่นตั้งนานเพิ่งดึงโดน พี่ชาย ตันอ้อย ตันอ้อย โอ้ย อ้อย ulti พอดี ฟิกยัดหน้าไปดิแวน ไม่ได้กลับ อ้ายไม่โดน อุตส่าห์ฟิกเข้าป้อมแล้ว กลางกลางกลาง วาวไฮรอดได้ไงวะ เพื่อนเปิด dark นึกว่าโดนนะช็อตเมื่อกี้ อุตส่าห์ฟิกยัดเข้าไป อาดูอินบล็อกให้หน่อย Ulti ไม่โดนนะ ผม mana หมด <laughs> ช็อตเมื่อกี้ผมก็โยนๆนะ แต่แบบ คือถ้าได้แวนผมก็หนีรอดไง ฟิกเล่นอ่ะ มันไหวไง mana หมด mana หมด รูดซ้อนเพื่อนอยู่ อ้อยมา อ้อยมา เสียงงตรงที่แบบ ฟิกเข้าไปไม่โดนเฉยเลย มันโดนข้างๆอ่ะ แล้ววาวไฮเขาวิ่งตรงไง เขาไม่ได้วิ่งฉีกก็เลยรอด ไฮยาเตะก็ลำป่าเหมือนกันนะ ก็ไม่โดนเหมือนกัน ไม่รู้ห้อยพระอะไร งงเลย ไฮยาเตะก็รูดไม่โดน ผมก็รูดไม่โดน ตายคู่อีกต่างหาก ยื้อไว้เพื่อน ตีบูอยู่ ขี้เกียจกลับบ้าน ตันไปดิวาวไฮ เออ ไม่ได้กลับนะ อดูอินรอด อดีดูเลือด ว้าวว้าวเลย อุ้ย ขอบคุณ 2,000 ถูกใจแล้วนะ <laughs> คุณรณวิทย์นั่งปั๊มให้ยาวๆจนเมื่อยแขนแล้วมั้งเนี่ย อะไรแล้ว รูดเจ็บนะ รูดเจ็บนะ ยืนให้ทุบทีสองทีเพลินเลยนะ ไอ้เต้าโมทอส โดนทีแตกครึ่งหลอดเลยนะ โมทอสออกเป็นเกาะไฟเหรอ สเปียร์ออฟลองกินโนต มีฟอสเข็บด้วย ไม่ออกกันเวทเหรอพี่ชาย
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
เออ เริ่มหิวข้าวแล้ว ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยนะครับ ผมจากคุณรณวิทย์นะ กำลังไปรวมจ้าคลิปกลางเข้า เอ้าติดหินอีกแล้ว ลืม รูดไปแล้ว เจ็บมาก เจ็บมาก ตันแวน ตันแวน เล่นได้สุด รูดไปอีกหนึ่งที แวนโลจัด มีฟิกเล่นจบได้ จบได้ จบกลาง จบกลาง เอาหายา หายาผมตาย นี่นะตีป้อม ตีป้อม สามทางเลย แม่ผมรีบ <laughs> ยายเรียกกินข้าวแล้ว เดี๋ยวรีบลงละ ยายเล่นเก้าอี้แล้วนะยายกดดันแล้ว เดี๋ยวงองแงไม่กินข้าวด้วย ผมกันล่าง ก็เข้ามาลูดล่างอยู่เฟ้ย เพื่อนก็ไม่เข้านะ โดยเฉพาะแก๊กเนี่ย เขาน่าจะไปโซนค้ำตรงสูงนะ เนี่ยรออะไรทำไมแก๊กกับอดูอินไม่ยืน เพื่อนก็ไปตีป้อมจบได้เลยเนี่ย รออะไรอะ เดินค้ำเข้าไปเลยพี่ชาย ตันล่าง ถอยอะไรแล้วโจมตีไป รีบอยู่ เออแค่นั้นแหละ คือมันจบตั้งแต่แรกแล้ว คือ คีปก็เข้าวันเดอร์ก็ตีบ้านเนี่ย ผมก็โซนมุมล่างไง เพราะนั้นแก๊กก็ควรแก๊กกับอดูอินอ่ะเหมือนยื้ออ่ะแบบเฮ้ยฉันไม่รีบจบหรอก ฉันยืนอยู่นอกป้อมแบบไม่แทงไม่โซนด้วยแบบเอ้ายืนทำอะไร